โห
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GEVO AI นะครับ
หน้ามันจิ้งจกเลย
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม
จิ้มดิ
เกม อะไรสักอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เพื่อนชวนเล่นมีคนคอมเมนต์มานะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับ
เขาไม่ได้เลยโอ้มันเร็วแล้วโอ้ย
นี่ก็คือการหัดนะครับทุกคน
อะไรเนี่ยเอ้ย อะไรเนี่ยวิ่งตัวหน้า
อาจจะแรกๆนี่ก็ก็จะจบคลิปเป็นทีเลยนะครับ เอ้า
เข้า
โอเคทุกคนเราต้องออกก่อนออกก่อนเอ้าออกออก
โด
โอเคครับโอเคครับโอเคอืม
อะไรวะเนี่ย รีบกลับบ้านดีกว่า
อืม เป็นไงไปก่อน อุ้ย โอ้โห เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคน เอาแล้วจะเลี้ยวเขา จะเลี้ยวทำไมเนี่ยเขาอะโอ้ไม่ไหว เป็นไงทุกคนเทคนิคเลี้ยวรถขั้นเทพ ของดีตรงนี้นะครับทุกคนของดีของดี เลี้ยวรถก็แบบที่จัดๆอ่ะไม่อยากจะโม้แต่
วิ่งหนี
เอ้า ทุกคนคือผมเกือบตายนะครับ ไม่มีอะไรนะครับคือผมเกือบตายจริง อยู่ตรงนี้ได้ครับเดี๋ยวผมจะพาตายเอง โอเคทุกคนเราจะพาครับเอ้าทุกคนเหมือนผมจะเกือบแตกเอ้า โอ้ยทุกคน โอเคครับ ผมแตกแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้อง
ฉันธรรมดาแน่นอนเลย
จบเพียงเท่านี้นะครับ นี่แค่ อี พี หนึ่งนะครับทุกคน บ๊ายบายไอ้บ๊ายบายทุกคน
นี่ไงล่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ บ๊ายบาย